สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มาส่วนกินข้าวคือเก่านะครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะซุปมะ
อาหาร
อาหารซุปมะเขือ พระเอก อันนี้นางเอก
อันนี้เป็นผัดผัดหมู
ผัดเมื่อวานนี่ เมื่อวานยามแลงเนาะกินบ่เบิดก็เลยเหลือ
แล้วก็พร้อมกับผักสดนะครับ
ผักสด
เบิ่งนี่
กินมะเขือยาวต้องมีมะเขือกลมพร้อม มันจั่งเข้ากัน มันจั่งถูกกันว่าซั้น
เอาเจ้าเจ้ามักใหญ่หรือมักน้อย
มักน้อย
มักน้อย โอ้ย มักน้อยคือสิมักน้อยแท้ มักอ้อๆติ
มักอ้อๆ
กินกับข้าวเหนียวนะครับ
แม่น ซุปมะเขือได้บักหลายพี่น้อง มื้อเช้ามินตาเก็บหั้นล่ะ มาใส่เบิดเลย เนาะ มันพอกระเทิน กินบ่หมดเราก็เอาไว้ตู้เย็น
ก่อนเอา กินบ่เบิดก็ไว้ถ้ากิน กินได้อีกคือเขา
แม่น เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็บ่มีฟืน <laughs> บ่มีฟืนดัง <laughs> ฟืนเบิดแล้ว
ฟืนเบิดทำไม ฟืนหมดก็ช่วยกันเก็บฟืนเออมันสิไปยากอีหยัง ตั้งแต่ที่เฮาที่เฮาดังเบิดไปที่ที่มันเบิดไปเมื่อกี้นี่มันมาเองไหมล่ะบ่มันก็มาจากเฮาเก็บ
แม่น
เฮาเป็นคนหามา ใส่ไปมันก็เบิดไป
มื้อนี้เรา อั่น เฮ็ดอันนี้ มินตาจะบ่ใส่เผ็ด
อืม ไอ้เพชรร้านสอดแสบท้อง
แม่น
แล้วก็ไปคิงอ่ะก็ถือกันคักเนาะ
อืม
ถือกันคักแล้ว คนน่ะพักอัน พักหอมป้อม มันกำลังจะเป็นดอกกระหัก ตัดวงจรมันไว้
นี่แหละเรา
เอามากินเป็นผัก
เรามีที่เราปลูกหยังเราได้กินหยัง แม่นบ่
แม่นมี มีขี้ดินปลูกจังซี่คือว่าเฮาเนี่ย เฮานี่ก็ยังได้มีเอิ้นว่าหยังอะ
ได้เปรียบ
มีโอกาส
มีโอกาส
มีโอกาสกว่าผู้ที่ เขาเจ้าน่ะบ่บ่มีดินจักเม็ดเลย
อืม ที่จริงเราตำน่ะ เอาอันใบขิงมาใส่ก็ได้
งั้นไปขิงใส่ก็หอม
แต่ว่าข้อยลืม
ผมมากินกับนี่ ใบขิงขิงอ่อนนะครับเนี่ยใบขิงอ่อน
อืม
หอม หอมครับ
แม่น เทื่อหน้าตำแล้วเอาอันขิงมาใส่นำ ขิงก็เอาจากมาเมืองลาวพู้นเดะ
แพรเนาะ
อืม
ออกแม่แพรลูก
มื้อนั้นว่าสิเอาเมือไปปลูกว่าซั้นลืม
<laughs> <laughs> ถามแล้วมินตาว่า คันแม่นสิไปนั่งขายคือเขาเจ้าคือคือสิบ่กล้า
อืม
ถ้าแม่นไปขายให้แม่ค้าที่เอาไปขายส่งให้แม่ค้าให้แม่ค้าขายต่อนี่สิกล้าอยู่
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าสิซื้อของเฮาบ่
นั่นแหละ
เอ้าไว้ถ้ากินนี่ล่ะ
เอาไว้กินเหรอ เนาะ เอามาผัดผัดก็แซ่บ เนาะ มื้อเฮามาเก็บมาต้มกับเสฉวนก็ได้ เนาะ
เอานี่เลยใส่ใส่ส่วน
แม่นเอาอันนี้ได้แล้วก็เอาผักกาดเนี่ย
เอา ผักกาดเอา
ผักกาด
ผักบุ้งก็มี
ผักบุ้ง เราก็ใส่อย่างละหน่อย
อืม อากาศเริ่ม เริ่มอุ่น
ยุ่งร้อน
อุ่นขึ้นร้อนขึ้น
เมื่อคืนนี้ห่มผ้ากันยันทิ่มเลยข้อยร้อน
อืม ย่ำย่ำอ่าหัวค่ำนี่ช่วงเย็นอยู่เนาะ
แม่น
บัดนี้พ่อ พอดี
ใกล้สิแจ้ง
หลังหลังหลังเที่ยงคืนมาเนี่ย เริ่มร้อนนะครับ
อืม
อากาศร้อนอบอ้าว
ปีนี้อยู่ไสบักม่วงก็เป็นดีดีเนาะ
มะม่วงนี่โอ้ดอกครับ
อืม แต่ว่าต้นนั้นของเพิ่นบ่ออก
เป็นปีที่หนาวยาวนะครับ ตลอดเดือนมกราเนี่ย หนาวตลอดหนาวทุกเมื่อ มะม่วงมะม่วงเกิดดี
แต่ว่ามื้อมื้อเขาดาวน์หั้นบ่หนาว
พอหลังจากนั้นมันก็หนาวหนาว
แม่น หลังจากนั้นมันก็หนาว หนาวมาจนฮอด ซุมื้อนี้
หลังจากที่ นั่งกินข้าวผู้เดียวนะครับเฮ็ดกับข้าวกินเอง
อืม
กินข้าวผู้เดียว
เป็นแนวใด
มันก็
<chuckles>
ถามว่าอยู่ได้บ่มันก็อยู่ได้
อืม
ถ้าบ่มีผู้อยู่นำจริงๆเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ
อืม
ช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเอง
อืม
การอยู่การกินการใช้ชีวิต ถ้ามี มีคนคนมาอยู่นำจังซี่คือมินตา ก็ในนามผัวเมียเนาะอยู่กันเป็นผัวเป็นเมียที่ พอได้อยู่นำกันก็คือ มีธุระต้องไปจังซี่
ตาข้างนี้เซาเจ็บแล้ว <laughs> เฮ็ดถึกหม้องมัน
อืม นี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เชื่อบ่ นั่นแหละ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จั่งซี้
คันเพิ่นท้วงมาก็เฮ็ดคือจั่ง ก็คืออ่าเฮ็ด แก้แก้ทั้งเบิดนั่นล่ะ
อืม
ที่เพิ่นท้วงมาก่อนที่ว่า อ่าคนรุ่นปู่เนาะ
อืม
ปู่ปู่ปู่เฒ่า
อืม
เพิ่นไป ไปบนบานศาลกล่าวไว้แล้วเพิ่นบ่แก้บน
อืม
มันบ่แก้บนละบานมันจะ
เฮ็ดให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลานเนี่ยต้องต้องรับ รับผลกระทบ
อืม
เมื่อว่าเออ ต้องแก้บนต้องเฮ็ดเฮ็ดตัวนี้นะครับก็หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
นะครับเฮ็ดไปเรียบร้อย วันนี้ก็ไปถามเพิ่นมื้อน่ะเนาะ
ถามมื้อนั้นน่ะหลังจากที่เฮ็ดแล้ว
ถามเพิ่น เพิ่นก็ใส่อัน
จินตนาการ
นั่นล่ะจิตอ่าก็คือกระแสจิตอะเนาะ
อืม
ถามใน อ่าครูของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็บอกว่าเป็นตามันเป็นหยังคือบ่เซาเพิ่นก็ว่าขวัญ
แม่น อืม
บ่ได้เฮ็ดขวัญโดนแล้วขวัญขวัญออกคิง
ขวัญออกคิงขวัญบ่อยู่คิง
ต้องเฮ็ดขวัญ
ถามว่าเฮ็ดขวัญแล้วมันดีมันเซาบ่แม่นว่าซั้น ก็เฮ็ดขวัญ
แล้วก็ แล้วก็ถามถามถามเกี่ยวกับหยังนะ ถามเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่เป็นจั่งใด
อืม มันก็แม่น
เว้าสู่เพิ่นฟังโลด
เพิ่นว่าแม่นเนื้อคู่อยู่
แม่นเนื้อคู่อยู่ว่าซั่นเพิ่นบอก
อืม ก็ถามว่าเรื่องหาเงินหาคำได้บ่
อืม
เพิ่นเพิ่นให้บ่ว่าซั้นเดะ
อืม
เพิ่นก็ว่าอืมให้อยู่แต่มันมันจะโดนว่าซั้นเดะ
โดนค่อยเป็นค่อยไป
อืม มันโดน
แล้ว โดนแล้วค่อยเป็นค่อยไปมันมันก็ยังเป็นของเฮาอยู่มันก็ยังดีกว่าว่า
แม่น อืม
บ่มีเลยบ่ได้เลย
อืม เกือบลืมถามเลยที่อันเรื่องตาย
อืม
เกือบลืมถาม เกือบบ่คิดพ้อ คันบ่คิดพ้อตายมันเป็นคือเก่าแล้วบ่ดีแล้ว <laughs>
ใช้ยาหยังก็บ่ถูก
อืมไปหาหมอ
เอาไปหาหมอไปคลินิกไปหยัง
ไปเบิด
ไปตรวจนะครับส่องวัดสายตาตรวจสายตา
อืม
หมอเอายามาให้ใส่เนี่ยอันนั้นอันนี้
ใส่บ่หลายก็ยังบ่เซาเนาะ
ทั้งกินทั้งทั้งกินทั้งหยอดนะครับ
อืม ทั้งกินทั้งหยอด
บ่ถูก สำหรับการปวดตาของมินตาเนี่ยบ่แม่น เบิดน้อยๆเนาะ
แม่น
เบิดหลายแล้วนะครับบ่แม่นว่าบ่ปวดกันเด้
อันนี้ไปหาหมอหาเบิดแล้วเอ้ามันคือบ่ดีวะมันเป็นหยังวะ อะแต่ว่า ข้อยก็สงสัยอยู่ อันนี้ข้อยก็สงสัยอยู่ว่าอัน
อืม
<coughs> อันมันต้องเป็นมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งล่ะ
อืม
คันบ่แม่นว่าขวัญลงก็ต้องมีอิหยังสักอย่างหนึ่ง
แว่นตาก็ตัดให้แว่นตาก็
อืม
ตัดบ่แม่นราคาร้อยดีเนาะ
พันห้า
แว่นตาแว่นตาที่ใส่อยู่มันตัดเอาดิครับ ตัดให้ใส่เพื่อว่าจะมันจะป้องกันสายตาได้ดีขึ้น
อืม ที่เฮาว่าดู๋ๆหั้นน่ะ ถ้าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่จั่งซี้น่ะ <coughs> แล้วก็ ถ้าบ่มัน ปัวบ่ถูกหม้องมันก็บ่เซา
อืม
อืม เราไปหาหมอมันมันบ่แม่นอั่นเป็น ทางอ่าหมอรักษามันก็บ่เซามันบ่ถูกเดะ
อืม
แม่นบ่ <coughs>
ลางคนเนาะ
เออ
ลางคนก็ยังเอา เอายกตัวอย่างน้าแปะเนี่ยไป
อืม
น้าแปะนี่ล่ะ เจ็บท้อง
เออ
เจ็บคักเจ็บเนี่ย
เออ
ไปหาหมอหมอว่ากระเพาะหัว
อือ
ต้องผ่าตัด
อา
ผ่ามาแล้วกระเพาะบ่เป็นหยัง
น่ะ
กระเพาะบ่เป็นหยังก็เลย ไปโคเล่โคเล่หาอั่นเบิ่งถุงน้ำดี
ไปหาหมอ
ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นที่ถุงน้ำดีก็เลยตัดตัดดีออก
อา อา
น้าแปะเป็นคนบ่มีดีเลย ไม่มีดี
<coughs>
ถึกหมอตัดออกแล้ว
อืม บัดนี้เฮ็ดจั่งใด <coughs> บัดนี้เฮ็ดจั่งใดดี
หือ บ่มีดี
อือเอาบีออก
เอาออกบ่รู้ว่าบีมันมีจักอัน ถ้าเป็นบีงัวบีควายมันก็มีสองอัน
อืม อืม
โอ้มันก็มีอันเดียว
อืม
ตรงนี้ไปตัดออกก็บ่รู้ว่าจังใด เราก็อยู่ได้เท่าทุกมื้อนี้เด้ล่ะ
<coughs> นี่แหละคนเราถ้าเราถือเราถือหยัง เราก็ เวลาเราปัวไปหาหมอหาแพทย์มันบ่ดีมันก็ต้องมี อีกอย่างหนึ่ง
ทางเพิ่นว่า มุมลี้ลับ
อืม ก็คือมื้อนั้นหั้นก็เบิ่งให้อั่นสาวสุกอยู่เดะสาวสุกก็ขวัญลง
อืม
มันที่เรื่องที่มันเจ็บแอวปวดแอวหั้นน่ะ
บ่
อืม
อืม
ขวัญลงอันนั้นก็ได้ เราต้องเฮ็ดขวัญ น่าจะให้อั่นเอื้อยเหมยหั้นเฮ็ดให้แหละ โอนเงินให้เพิ่นเฮ็ดให้ ที่จริงนะถ้าเราเฮ็ดขวัญน่ะเราต้องเจ้าตัวเราต้องไปอยู่หั้น
เจ้าเจ้าตัวไปเองมันจะดีกว่า
แม่น
เพิ่นก็นั่งที่สั่นสั่นอ่า
อืม
อุปกรณ์ของเพิ่นน่ะนะครับ
แม่น
ว่าเครื่องเครื่องบูชาเครื่องหยังเขาเจ้า
อืม
แล้วก็มาโยนไม้เนาะ
อืม
โยนไม้อ่าไม้นั่นเหมือนกับว่าเป็นไม้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ที่เป็น
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่อย่างดี
เป็นอ่า
ที่เพิ่นเฮ็ด
ยอดสุด
แม่นยอดสุด
ยอดสุดหน่อไม้ละวันเป็นโกนนะครับ
แม่น
ผมคิดว่าไม้แบบนั้นน่ะ บ่แม่นไม้อ่อนเด้ไม้แก่
ไม้แก่
ถ้าสิได้ไม้แบบนั้นมาบ่แม่นหาได้ง่ายๆนะครับ
โอ๊ยเขาเฮ็ดมาขายแพงอยู่ก็
หึ เขาเฮ็ดขายอยู่บ่
นอกจากเรา
มีอยู่บ่
มี <coughs> เราสั่งเอา
อืม
บ่แม่นมีขายในตลาดนี่ เราสั่งเอาสั่งเพิ่นเฮ็ดให้
มาโยนมามันมันจะมีขวมมีหงายมีขีกมีคูเนาะ
แม่น มีทับกันแล้วมีบ่ทับกัน
มันมีหงายหงายเบิดขวมเบิดจังซี้
ก็เลยเซาได้ญ้อนนั้นเฮ็ดขวัญเนาะ
อืมข้อยบ่ได้กินอันนี้ตอบเนาะกินผักอ่ะ อันนี้ไม่ได้กินกับผัก
อ๋อ
อันนั้นถ้าบ่กินมันสิบาป
เจ้าบาปแล้วเจ้าบ่กินข้อยกินจนเกือบเบิดละ
กินแล้วเนี่ย
หือ กินคำเดียวบ่ ตอนแต่ก่อนน่ะบ่เฮ็ดเนาะ ตามันตาข้างนี้มันจะมีเป็นเหมือนก้อนเมฆอิหยังมัวๆบังใส่น่ะ
สังเกตเนาะถ้าเบิ่ง
ตอนนี้มันหายแล้ว บ่เห็น
นี่ตาจะยุ่งเสีย ยุ่งเสียตลอดนะครับ
<laughs>
ตาตาจะบ่ค่อยดีเพราะมัน เป็นหยังค่อยเฮ็ดมันก็ สาเหตุเหตุมันก็มาจากการที่มันเคืองนะครับ
แม่น
มันเคืองมันขัดนะครับ
มีเครื่องตา
ก็เลยเฮ็ดแบบนั้นตอนนี้ก็ เบิ่งก่อนว่ามันว่าเราสิเฮ็ดหรือบ่ คันเฮ็ดก็แสดงว่ามันหยามแล้ว
<laughs>
อืม
มันติดกันนะ เอาช้อนตักเอามาห่อซื่อ ผักสลัดก็หลาย ถ้าผู้ใดอยู่แถวใกล้ๆมาเอาไปกินเด้อเนาะ
บ่ขายนะครับ
อืมเอาไปเอา
บ่กล้าขายหรอก
อืม มาเอาไปกินโลด
เลยบอกตาอูมาเก็บกินเอาไปกินอยู่
เออบอกเพิ่นน่ะ
เริ่มว่าคันมันไป เอาไปหั่นไปนี่ก็เก็บเก็บไปฝากไปต้อนเพิ่นนำ
เออถ้าเราไปหั้นเราเก็บไปฝาก
อืม อ่า
อือ
คือปีกไก่หรือปีก่อนเนาะได้เก็บไปฝากสายันอยู่
แม่น
มันหลายกินบ่ไหว บางทีมันก็ ไปพันผักได้เนาะ
มันก็กิน กินแต่สองคนเราซื่อ
มันจุ่มเหมือนเขาบ่กิน เงินเดือนออกใหม่เนี่ยเขาก็
เขากินผักบ่เป็น
บ่บ่หัวหันอยู่บ้าน
<laughs> แล้วแต่เขาเนาะ เขามักแนวใดก็เราก็เฮ็ดแนวนั้น
อืม
ชีวิต อันเขากำหนดเองนะ
แม่นชีวิต ชีวิต เอาเสียงเสียงนั่นรถยางรถระเบิดบ่ฮะ
โอ๊ย บ่รู้
อาจจะเป็นยางรถระเบิด
<laughs> ถึงอะ <laughs>
เสียงเป็นลมๆเสียงดังตึมมันนะ
อืม คือเขาว่าแหละชีวิตของเขาเขาเลือกเอง
แม่นเฮาสิ เพิ่นว่างัวบ่กินหญ้าแสนสิคมกับเขาหัก
<chuckles>
หมูบ่กินห้ำแสนสิตีก็ดังเวอร์แม่น ยังได้ก็แล้วแต่มันมันมันบ่เป็นผลนะครับมันบ่เป็นผล
อืม
อ่ะก็เอาถือว่าเป็นเวรกรรมเฮา
อืม
เป็นเวรกรรมเฮา
อันนี้คนบางคนน่ะเราบอกเราสอนเพิ่นก็บ่ฟัง มัน คันเราสิเว้าหลายเพิ่นก็สิชังเรา แม่นบ่
เว้าก็บ่ได้หรอกเว้าหลายก็บ่เอาความคือเก่า
แม่น <coughs> มีแต่เพิ่นสิชังเราเดะคือคือจั่งอั่น น้องน้องข้อยหั้นล่ะเว้าสอนดู๋ดู๋
เพิ่นเว้าเว้าให้ก็สั่งซ้ำ
อืมอืม
กูสิกินเป็นเรื่องหยังของกูบ่ติ
ก็เลย <coughs> บ่เว้าเลยแล้วแต่ชีวิตของเขาเองเขาอั่นเขาอั่นเขากำหนดเขาเลือกเองเนาะ
ก็ถือว่าเฮาเฮาก็ได้บอกแล้วเฮาเคยเว้าไว้แล้วเฮาเคยบอกแล้ว
แม่น
เขา อยากเป็นจังซั่นเด้
อืม
เขาอยากเป็นจังซั่นเขาอยากอยู่เรื่อง
เพราะว่าเรา
ความสุขของเขา
อืมเราก็บอกทางที่ดีเขาเฮ็ดแล้วเขาบ่เฮ็ด เขามักทางนั้น ก็แล้วแล้วแต่เนาะ คนเราใหญ่ส่ำนั้นแล้ว บ่ต้องมีไผมาบอก
ความการรู้จักความนี่มันบ่ต้องไปจับมือใส่นะครับผม
แม่น
แค่ดูหนังฟัง ละครดูหนังฟังละครนี่มันก็เห็นแล้วเออโจรมันเป็นจังซั่นมันบ่ดีพระเอกคือดีแท้
อืม
เขา เฮ็ดแบบใดมันคือดีแท้
อืม
แล้วก็มีความชื่นชอบในพระเอกนางเอกไหม แล้วว่าในโจรเนี่ย
อืม
มันมีแต่คิดบ่ดีเลยครับที่ว่าคนเป็นโจรเป็นผู้ร้ายหรือว่าเป็นฝ่ายตัวโกงนะครับ
อืม
อ๋อ มันก็เลือกเอาแล้วว่าอยากเลียนแบบตัวโกงหรืออยากเลียนแบบผู้ร้าย
อืม ส่วนทางบ้านของมินตามันก็มีหลายๆปัญหาแต่มันเราบ่อยากเว้าซื่อ
อืม
<chuckles>
เยอะนะครับปัญหา
แม่น
ปัญหาที่แก้บ่ตกอีก
ของเออของเจ้าก็มีของเจ้าของข้อยก็มีของข้อย <chuckles>
ต่างคนก็ต่างมีปัญหา
แม่นก็เลยเราบ่อยากเว้า
ปัญ ปัญหาก็เกือบมันแนวแนวทางเดียวกันนั่นแหละ
แม่น
เจ้าผู้หนึ่ง มัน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 คนละคนละสถานะเนาะ
ผู้หนึ่งไปแล้ว <chuckles> แม่นคนละสถานะ
คนละสถานะ
<clears throat>
อ่ะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะเยี่ยมแล้วเด้ สำหรับคลิปนี้กินข้าวเว้ากันคือเก่านะครับกับมีเรื่อง ดีแน่บ่ดีแน่สะ
แม่น
ผสมประเสกันไปนะครับเอาเรื่องจริงเรามาพูดกันนะครับบ่บ่ได้เอาเรื่องผู้อื่นดอก
แม่น แม่นเอาเรื่องของเราโตเป็นๆนี่แหละเนาะ
เอาเรื่องของเฮาในการที่เผชิญปัญหาที่เฮาเจอปัญหานี่แหละ
<coughs>
มาเว้าสู่กันฟังนะครับผม
แม่น
อ๋อ อ่าก็ ฝาก คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมอ่าเวลาพอมีประโยชน์พออย่างแน่ มาอัน เบิ่งซีรีส์ชีวิตของเฮาในการใช้ชีวิตของ ผู้เฒ่าไทยกับอันสาวลาวนะครับสาวแม่ฮ้าง นะครับแม่ฮ้างลูกติดลูกสองลูกสองแต่ว่าบ่ได้เลี้ยง ลูกดอกลูกอยู่นำพ่อเพิ่นก็คุยกันตั้งแต่
อืม <coughs>
ปากันพุ่นล่ะเป็นหยังบางคนบอกว่าเออคันเจ้าฮักลูกจริง
อืม
เจ้าเป็นหยังก็ยังค่อยบอกมาลูกมาเลี้ยงนั่นแหละก็มันมีเหตุผลจะว่า
อืม
มินตาเนี่ยว่าอยากลูกเลี้ยงลูกแต่ทำไมถึงเลี้ยงไม่ได้ มันมีเหตุผล
มันมีเหตุผลที่เราบ่อยากเว้าหั้นล่ะ
เนาะ ก็คือบ่บ่อยากเว้าไปหลายกว่านี้
อา ถ้าผู้ใด <chuckles> อยากรู้ก็โทรมาถามเอา <chuckles> หลังไมค์เอา
เหตุผล อ่าคือหลังไมค์คือจังไง คือจังไอ้ เอฟ ซี ที่โทรมาถามผมเนาะผมให้เบอร์โทรไปโอ้ยโทรมา
<clears throat> แม่น
หลังจากที่เว้าสู่ฟังรู้ความจริงแล้ว
อืม
ก็คือนั่นแหละนะครับ
<chuckles>
ความความรู้สึกของเจ้าสิเปลี่ยนทันทีนะครับผม
แม่น นั่นแหละ คนเราที่เราบ่ได้อยู่นำกัน บ่ได้สัมผัสจิตใจเขานะ แค่ อ่าเขาเขามองแต่ข้างนอก
คิดว่า อืม
เออ เขาบ่รู้จิตใจของเขาแม่นบ่
อืม
เออ คนที่รู้ที่สุดก็คือตัวของเราจริงๆนี่แหละ เราอยู่นำเพิ่น เราใช้ชีวิตจั่งใด
บางคนก็อ่านตั้งแต่หัวข้อคลิปแล้วก็คอมเมนต์ไปเลย
แม่น แม่น บางคนก็อ่านแต่หัว
อืม
หัวคลิป เห็นแต่หัวคลิปแล้วก็คอมเมนต์ ที่จริงน่ะ อ่า ต้องให้ อั่น เบิ่งหมดคลิป ว่าเพิ่นเว้าหยังแหน่ เนาะ
เราก็เบิ่งมาแต่
แม่น
ถ้าคนที่ติดตามเฮามาตลอดจังซี่เพิ่นเพิ่นเข้าใจเพิ่นเข้าใจอยู่แล้ว
เพิ่นก็รู้แล้วล่ะเพิ่นเข้าใจแล้ว เออ
คือยังเพิ่นฟังอยู่นี่โอ้เข้าใจเข้าใจอยู่
อืม แม่น แล้วก็นอกจากคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่หั้นเนาะ เพิ่นก็อาจจะบ่รู้เพิ่นก็ถาม <coughs>
ผู้เขามาเบิ่งใหม่ก็ติดตามนะครับก็ อันนั้นก็ขึ้นก็ฝากเบิ่งคลิปย้อนหลังให้แน่นะครับผม
แม่น ทั้งสองช่องของเรา
ถึงว่าเฮาเป็นไปจังใดมาจังใดก็ ระยะเวลาเกือบสามปีนี่เฮาใช้ชีวิตกันแบบใดอยู่แบบใดเนาะครับเนาะ
ชีวิตของเรามันเป็นแนวนี้ รู้สึกลางเทื่อมันก็รู้สึกมันเสียใจเดะที่มันเป็นแบบนี้ <chuckles>
บางทีก็ท้อ นะครับแต่ว่าเฮาก็บ่ลืมที่แต่ว่าต่อสู้นะครับ
แม่น <coughs> แม่น
เฮาต้องสู้ถึงจะท้อถึงจะ มีผิดหวังบ้าง ทุกข์บ้างสุขบ้างนะครับเฮาก็
อืม
จะสู้ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะเนาะครับ
อืม ที่จริงเรา เราก็บ่อยากเป็นแบบนี้ดอก เราอยากเป็นคือบ้านคือเมือง คือเพิ่นอยู่ใช้ครอบครัวมีความสุขหั้นนะเนาะ
แม่นก็คือคือจังนั่ง
<coughs> แต่มันเป็นไปบ่ได้
ส่วนครอบครัวมินตานะครับเป็นหยังคนก็อาจจะมอง
โอ๊ยเป็นหวัดแล้ว
ถามมีความสงสัยว่าพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เป็นหยังค่อยบ่ไปบ้านเมียคือบ่ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่บ้านเมียคือมันมันมันก็เหตุผลนะครับอยากรู้ก็โทรมาถามคือว่าล่ะเนาะ
<coughs> อืม แม่น หลังจากที่มินตาเมือบ้านน่ะ
เหตุผล
ก็บ่ได้อยู่ส่ำกับอยู่ผู้เดียว <chuckles> ตอนนั้นว่าอยู่ อยู่นำลูกเนาะ บัดนี้ก็บ่ได้อยู่นำแม่ บ่ได้อยู่นำไผเลย อยู่ผู้เดียว <chuckles>
ไปก็อยู่ผู้เดียวก็อ่ะก็
แยกแยกกัน
ก็คือ
แยกกันเบิดแล้ว
อ่ามีอ่าก็คือให้ว่าอ่ะภาพรวมก็คือครอบครัวแตกแยก
อืม
เอาว่าความสุขบ่มีนะครับ
แม่น
พี่ไปทางเอ่ยไปทางแม่ไปทางพ่อไปทางนั่นแหละ
อือ ไปคนละทาง
ถ้ามาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้บ่ขอเว้านะครับ
อืม แม่น
ถ้าถ้าถ้าเบิดทุกคนมาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นไม่ไม่ขอพูด
อืม
นะครับเอา
เอา เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
จังค่อยถ้าติดตามมาคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะค่อยเปิดเผยเว้าสู่ฟังเนาะ
แม่น
เอามื้อนี้ไปแล้วเด้
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
สบายดี